ครับก็ขอกราบสวัสดี เอ่อพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย กับผมบพสมพงษ์ ร้อยคนร้อยเอ็ด ครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตพ่อพราหมณ์แม่พราหมณ์ เอ่อพุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาเว้าต่อ เอ่อหลังจากเข้าเล่นสงกรานต์กันมาครบเดือนหนึ่งเต็มๆเนาะครับ เอ่อมื้อนี้ก็ ย่างก้าวเข้าสู่เดือนหกแล้ว เอ่อวันพุธออกใหม่ เอ่อสามค่ำนะครับเอ่อเดือนหกเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็สิได้มาต่อ อืม ประเพณีเปิงบ้าน บุญเดือนหกกันเออแต่ละหมู่บ้านครับผมแต่ละหมู่บ้านแต่ละ เอ่อ จังหวัด เอ่อภายในประเทศไทยเฮานี่ อืม เฉพาะ โดยเฉพาะภาคอีสานครับผมภาคอีสาน นี่ก็สินิยม อ่าทำประเพณีตามเดือนกับบุญตามเดือน เดือนห้าก็ทำอันหนึ่งเดือนหกก็ทำอันหนึ่ง บาดนี้หลังจากเดือนห้าผ่านไปแล้ว อ่ากำเนิดวันสงกรานต์เรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็มาต่อเป็นเดือนหกครับผมบุญเดือนหก ที่เริ่มจากบุญเบิกบ้านครับบุญเบิกบ้าน บางประเพณี บางหมู่บ้าน เอ่อเพิ่นก็จัดเอาเป็น มื้อ